กับดรนะฮะนเรศนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์ได้เบอร์อะไรครับวันนี้
วันนี้ได้เบอร์9นะครับ
วันนี้ได้เบอร์9นะครับ วันนี้นะครับทางอนุกรรมการเนี่ยมีคำถามนะคำถามเนี่ยที่อยากให้อาจารย์แสดงวิสัยทัศน์
ได้ครับ ครับ
ผมเนี่ยเอารวบรวมนะครับ4คำถามเลยครับ1นะครับ
ครับ
หากท่านอาจารย์นะครับได้เป็นนะฮะได้เป็นเนี่ยนะครับเป็นนายกสภาทนายความของเราเนี่ยนะครับอาจารย์จะมีนโยบายในการพัฒนาสภาทนายความของเราเนี่ยบ้านของเราเนี่ยอย่างไรนะฮะ
ครับ ครับ
อันที่2นะครับหากอาจารย์ได้เป็นนะครับ อาจารย์จะมีนโยบายในเรื่องของการพัฒนาวิชาชีพทนายความอย่างไรนะครับคำถามที่3ถ้าเกิดท่านอาจารย์ได้เป็นนายกนะครับ แล้วท่านอาจารย์มีในฐานะเป็น หัวหน้าทีมของเราเนี่ยท่านอาจารย์จะมีหน้าที่หรือว่านโยบายในการพัฒนาในส่วนกระบวนการยุติธรรมอย่างไร
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอย่างไรในคำถามที่4นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายได้เลยครับเพราะว่ามีไมค์ตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ครับผมก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเลือกตั้งนะครับและก็กรรมการอนุกรรมการทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับในนามของคณะดร.นเรศ อยู่สนิทนายกสภาทนายความเบอร์9กรรมการเบอร์69ถึง81คุณเมธานะครับในส่วนของคำถามนะครับทางคณะมีผู้สมัครนายกหนึ่งท่านณวันนี้นะครับส่วนกรรมการมี13ท่าน นะครับถามว่าทำไมถึงมี13ท่าน13ท่านนี่คือเป็นแนวคิดมติของคณะนะครับที่รวมกลุ่มกันว่าเราจะเน้นแค่เฉพาะของส่วนกลางเบื้องต้นซึ่งก็คือโครงสร้างของพรบทนายความ นะครับส่วนภาคเราจะเน้นเรื่องของการรณรงค์ในการแก้ไขปรับปรุงพรบทนายความตามมาตรา 14 เกี่ยวกับเรื่องของกรรมการภาคนะครับนั่นก็คือภาคเรื่องภาค จากที่ได้ลงพื้นที่ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับได้สังเคราะห์สรุปเป็นแนวนโยบาย นะครับอันนี้นี่สามารถทำได้จริงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการและแก้ไขนะครับการแก้ไขพรบทนายความเราจะมุ่งเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของสมาชิกสภาทนายความทั่วประเทศนะครับโดยผ่านสภาประธานสภาทนายความจังหวัดนะครับก่อเกิดการร่วมมือนะครับก่อเกิดเรื่องของการสามัคคีนะครับในการสร้างสรรค์ของพรบทนายความฉบับนี้นะครับ ในส่วนเรื่องของนโยบายนะครับขออนุญาตนะครับจากการศึกษาวิจัยและก็ลงพื้นที่รวมถึงสังเคราะห์เป็นนโยบายสำคัญที่สุดครับ คือการถ่ายโอนอำนาจ ถามว่าทำไมต้องถ่ายโอนอำนาจการถ่ายโอนอำนาจคือถ่ายโอนให้กับประธานสภา จังหวัดนะครับโยงเรื่อง3ส่วนครับส่วนที่1ศักดิ์ศรี รายได้ และความมั่นคง ถามว่าศักดิ์ศรีมันยังไงศักดิ์ศรีมันเกิดจากบุคคลภายนอก นะครับการให้เกียรติซึ่งกันระหว่างของทาง ประชาชนเรามุ่งเน้นเรื่องการบริการเรื่องของสังคมเป็นหลัก สภาทนายความหลายปีที่ผ่านมาไม่มี CSR ครับท่านครับ การช่วยเหลือสังคมเมื่อเราได้ช่วยเหลือสังคมนั่นคือศักดิ์ศรีที่เกิดขึ้น เรามุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายโอนอำนาจและสภาทนายความจังหวัดในการขับเคลื่อนร่วมกันกับส่วนกลาง นะครับส่วนกลางจะเป็นผู้กำกับดูแลไม่ใช่สั่งการ ปกติที่ผ่านมา นายกสภาทนายความ และก็คณะกรรมการจะมีอำนาจในการบริหาร จะรอคำสั่งเรื่องของการบริหาร นะครับถามว่าหากในกรณีที่ประธานสภาจังหวัดทั่วประเทศ จะขับเคลื่อนพร้อมกันเพื่อสังคม ต้องรอคำสั่งครับ นายกสภาทนายความเบอร์ 9 ครับผมดร.นเรศ อยู่สนิทขันอาสาหากได้มีโอกาสได้รับการเลือกตั้ง จะถ่ายโอนอำนาจทันทีเลยครับ และจะเกิดการเชื่อมโยงระหว่างของศูนย์พิทักษ์สิทธิสตรีและคนชรานั่นก็คือการเชิดชูเกียรติสตรีวิชาชีพทนายความ เมื่อมีการเชิดชูเกียรติสตรีวิชาชีพทนายความสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของสังคม เราช่วยเหลือสังคมเมื่อช่วยเหลือสังคมแล้ว feedback กลับคืนมาครับนั่นคือเกียรติยศศักดิ์ศรีของสมาชิกสภาทนายความ นะครับส่วนสุดท้ายนะครับการก่อเกิดรายได้ นะครับนั่นก็คือตามมาตรา 7 ส่วนวงเล็บ 3 ส่วนท้ายกิจการอื่น นะครับที่ประธานสภาทนายความจังหวัดและส่วนกลางจะขับเคลื่อนร่วมกันในการสร้างรายได้ เมื่อสร้างรายได้แล้วนะจังหวัดจะมีรายได้เมื่อจังหวัดมีรายได้ ฌาปนกิจสงเคราะห์ทนายความอาวุโสจะเกิดขึ้น นะครับนี่เป็นจุด เบื้องต้นสำหรับในส่วนเรื่องของนโยบายเบื้องต้นแต่เป็นนโยบายหลักครับย้ำนะครับนโยบายหลักเราการขับเคลื่อนร่วมกันของมวลสมาชิกสภาทนายความทั่วประเทศเพื่อก่อเกิด1ศักดิ์ศรี รายได้และความมั่นคง นะครับ ในส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการยกร่างพรบเช่นกันครับเราจะทำทนายมติทั่วประเทศโดยผ่านสภาทนายความจังหวัด ในการแก้ไข กฎระเบียบข้อบังคับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรบคือโครงสร้างทั้งหมดครับย้ำนะครับ เราเป็นคณะแรกที่ลงสมัครเฉพาะส่วนกลาง มุ่งเน้นเกี่ยวเรื่องภาคเรื่องภาค อำนาจภาคจะมีนะครับทุกครั้งทุกสมัยสมัครจากส่วนกลางก็เข้าไปบริหารมันจะไม่มีการ balance ไม่มีการตรวจสอบไม่มีการควบคุม นี่คือเป็นจุดหนึ่งครับที่คณะเราจะดำเนินการครับผมขอบพระคุณมากครับ
มีคำถามครับถ้าอาจารย์ได้เป็นเนี่ยเอาคำถามสำคัญนะฮะในส่วนเรื่องกระบวนการในงานยุติธรรมแล้วก็ในส่วนของเรื่องการช่วยเหลือประชาชนนะครับอาจารย์ครับอาจจะให้อาจารย์อธิบายตรงนี้ด้วยครับ
ได้ครับ อันนี้เป็นคำถามก็ขอบพระคุณมากนะครับเป็นคำถามใหญ่เลยครับ หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับเราสภาทนายความพยายามผลักดันเกี่ยวเรื่องการช่วยเหลือ ประชาชนทางกฎหมาย นะครับอยากจะรณรงค์ครับท่านครับ เพื่อนสมาชิกสภาทนายความทั่วประเทศคณะผู้สมัครทุกคณะ นะครับอดีตและปัจจุบันร่วมกันรณรงค์เกี่ยวเรื่องการผลักดันพรบว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายอันนี้เป็นพรบใหญ่ครับแต่คณะเรานะครับดร.นเรศ อยู่สนิทเบอร์ 9 จะนำพาและเป็นผู้นำในกระบวนการยุติธรรมเพื่อยกร่างและประสานหารือกับทางของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ครับงบประมาณที่เราได้จากกระทรวงงบประมาณที่เราหาได้ มันไม่สมส่วนจากสิ่งที่เป็น จาก 6 ปีที่แล้วครับ80 ล้านตอนนี้ได้ยินว่าเหลืออยู่20 ล้าน นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งครับท่านครับว่าศักยภาพทนายความทั่วประเทศเกือบแสนคนความรู้ความสามารถต่างจังหวัดเยอะมากครับแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้นำเสนอไม่มีโอกาสที่จะได้มีการผลักดันเกี่ยวเรื่องการช่วยเหลือสังคมย้ำนะครับถ้าหากสภาทนายความช่วยเหลือสังคมนะครับ CSR สำคัญที่สุดนั่นนะครับก่อเกิดศักดิ์ศรี ของมวลสมาชิกทั่วประเทศ นี่คือเป็นจุดหนึ่งครับที่พยายามผลักดันในกระบวนการยุติธรรมนะครับส่วนอื่นๆเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเราทราบอยู่แล้วว่าทนายความเราเป็นหนึ่งในองค์กรที่ใกล้ชิดกับประชาชนแต่ทั้งนี้เราจะทำยังไงให้ส่วนที่เราใกล้ชิดกับประชาชนก่อเกิดเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับเมื่อศักดิ์ศรีถ่ายโอนอำนาจจะเกิดขึ้นเมื่ออำนาจจะเกิดขึ้นพรบทนายความถ้าเราเป็นผู้นำของกระบวนการยุติธรรมเราจะมีความมั่นคงครับท่านครับนี่คือเป็นภาพรวมของที่ได้สรุปสังเคราะห์เป็นแนวนโยบายครับท่านขอบคุณครับ
คำถามสุดท้ายนะครับ ให้เวลาอาจารย์ 30 วินาทีนะครับ ในการอธิบายว่าทำไมต้องเลือกหรือกาเบอร์ 9 ดร.นเรศเชิญครับอาจารย์30 ครับ
ครับผม เลือกเบอร์ 9 ดร.นเรศ อยู่สนิทกรรมการเบอร์ 69 ถึง 81 เลือกเพื่อเปลี่ยน
ผ่านไป15 วิครับ
เปลี่ยนเพื่อพัฒนา พัฒนาเพื่อความยั่งยืนของสภาทนายความ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือครับ